กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน กับสองขุนพลรถขุดซานี่ SY 2154 ห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้าบันดาลก่อสร้าง ภารกิจในการขุดลอกหนองน้ำกลางหมู่บ้านครับ บ้านหนองคำหมาน ตำบลหนองคำหมาน อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ รีดเนียนๆ ครับ ป๋าเจ๊าะอยู่ตรงนี้ครับ แนวสโลปสวยๆ รีดสวยๆ เลย อีกคันอยู่ฝั่งนู้นครับ ป๋าการอยู่ฝั่งนู้น ป๋าเจ๊าะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ รีดเนียนๆ ครับ ฝั่งโน้นก็รีดเนียนๆเช่นเดียวกันแล้วครับ โน่น เราหลบอยู่ใต้ชายคานะครับ นั่งดู ฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่ แต่ฝั่งนู้นนี่รู้สึก ฐานยืนนี่มันไม่ค่อยจะมั่นคงเท่าไหร่นะ เท่าที่ดูเนี่ยมองไปนะครับ อยู่ไกลพอสมควรนะ ระยะห่าง 100 เมตรครับ มุมสระฝั่งนู้นเลย อาการฝั่งป๋าเจ๊าะนี่ไม่เท่าไหร่นะ ฐานดีอยู่ ฐานดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง แต่ฝั่งป๋าการนี่ค่อนข้างที่จะน่าตื่นเต้นแหละครับ รีดเนียนๆ ครับป๋าเจ๊าะ
เอาอีกแล้วทางนั้น
ฝั่งนู้นจะขยับตัวหรือเปล่า เอา เอา ขยับตัว โอ้ หน้าลอยแล้ว หน้าลอยแล้ว โอ้ เอาเกี่ยวขึ้นมา นี่
ต้องให้ป๋าเจ๊าะอยู่ฝั่งนู้น
ป๋าการครับ นิ่มๆ ครับ แกมีไม้ท่อนหนึ่งหิ้วไปด้วยครับ ปีนขึ้นไม้แล้วฝั่งนู้น ไปเรื่อยๆ ครับ รีดเนียนๆ ฝั่งนู้นก็โยนขึ้นไป ป๋าการ ป๋าเจ๊าะ ป๋าเจ๊าะ ป๋าการ สองปรมาจารย์สายบู๊ ฟ้าบันดาลก่อสร้าง พักกันไว้ก่อนแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ช่วงหน้า มีอะไรเด็ดๆ เป็นช็อตเด็ดสำหรับหน้างานที่นี่หรือเปล่าก็รอติดตามนะครับ เชื่อว่าในช่วงเวลาที่ยืนอยู่ข้างบนเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรหรอก แต่ถ้าลงล่างเมื่อไหร่แล้วได้ลุ้นแน่นอน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ชอบก็กดติดตามเอาไว้ จะได้เจอช่วงต่อไปเรื่อยๆ ครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ